Hello say hi ทักทายสบายดีทุกคนจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันศีล เป็นวันบุญเข้าพรรษา ก็เลยพากันตื่นแต่เช้าๆมานึ่งข้าวนึ่งหยังก็มาจัดอาหารมาจัดเครื่องของที่เฮาจะไปใส่บาตรมื้อนี้นะจ๊ะ ก็จะมีข้าวต้ม ขนม หมากไม้ ข้าว ธูปเทียน เงิน แล้วก็นม ครบเซต หลังจากนั้นก็มาปลุกนางเอกให้นางเอกลุก ทุกปีนางจะต้องได้ไปนำเนาะ บ่ไปบ่ได้ ก่อนที่เราจะไปใส่บาตรนั้นเราก็มาใส่ข้าวให้ตัวกระดิ่งก่อนจ้า ตัวกระดิ่งก็หยุมใส่เลยแล้วหลังจากนั้นเราก็จัดระเบียบไว้ที่เดิม ต่อไปก็มาฮอดวัดแล้วทุกคน คนก็หลายเรียงแถวกันยาวเหยียดเลยล่ะจ้า พากันมา คิดว่าเช้าแล้วก็ยังบ่เช้าปานใดดอกคนมาก่อนเราบักหลายๆ และต่อมาหลังจากที่เราใส่บาตรแล้วแล้วเนาะ เราก็จะมาหยาดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วเนาะ เพิ่นได้ไปรับเอาส่วนบุญกุศล และนี่นางเอกเพิ่นก็จมบูจมเนาอิหยังก็บ่รู้เนาะ นางก็เป็นพิถอกพิธีขนาดใดก่อนนางจะหยาดน้ำนี่ก็ได้ และต่อมาแม่จะมาหยาดน้ำนางก็จะมานำ อันนี้ก็สัมภเวสีเนาะมาถามกินข้าวต้มลูกสาว <laughs> นะข้าวต้มนมหมากไม้นางก็จับเอาว่าซั่น หลังจากที่ว่าใส่บาตรไปแล้วตกแลงมาลูกเบี้ยเขาก็มาเอาเครื่องที่ว่าสั่งมาแต่ไทยเนาะเครื่องเด็กน้อยสุดตะฮักตะฮักทุกคนมาฮอดแล้วจ้าเตรียม ซี เอฟ กันเลยนะ และนี่จะเอาลงให้เบิ่งแค่น้ำย่อยจ้า อย่าลืม ซี เอฟ กันมาแบบรัวๆนะจ้า ถึงเวลาแล้ว เอฟ ไปทัน